ประตูหน้าบ้าน เลขที่เก้าสิบแปดทับหกแปดนะ สวัสดีแตะยะ ศาลาหน้าบ้าน แตะยะ มีหมาตัวไหนว่าโผล่มาด้วย ทางรอบบ้านบริเวณรอบบ้าน กระเบื้อง ประตูเข้าในครัว จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวนะลูกแป๊บนึง นี่ปิดประตูก่อน อันนี้ไอหมาน้อยสวัสดีครับผมชื่อแตะเอียครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับผมชื่อแตะเอียครับ <laughs> มานี่ โต๊ะกินข้าวของแตะเอียใช่ป่ะลูก อันนี้ติดเจียวเอียสวัสดีครับทุกครับแตะเอียทุกครับลูก มิวอินในครัว แตะเอียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามิถ่ายรูปก่อนอ่า เดี๋ยวมามิถ่ายรูปก่อนนะหนูอย่าพึ่งสิ บริเวณบ้านเดิม บริเวณบ้านเดิม เดี๋ยวไป ไปขึ้นตรงบันไดตรงใหม่บ้านใหม่ที่ต่อเติมนะ เปิดไฟก่อน มืดเปล่าวะ แต่เย่ป๊าป๊าล็อกประตูป่ะลูก ไม่ล็อก แต่เย่จะเข้ามากับหมีมีเปล่า ห้องข้างบนแต่เย่เข้ามาเปล่า แต่เย่อ้าวลงไปแล้ว ระเบียงบ้าน นี่คือระเบียงบ้านที่ต่อเติมใหม่ มืดมาก อันนี้ห้องเก่า